เซียร่าและซาฮาราเซียร่าเลยนั่นไงเซียร่าเลยนั่นไงเซียร่าเลย ทำไมเขาถึงมากัดต้าล่ะคะ
คุณยกไม้ยกมือ
อ๋อ ไม่เป็นไร เข้าว่ะไม่รู้กางเกงขาด
นะสุนัขใหม่นะ
เอาให้ตาเป็นเป้าได้ไหม
ได้
ตาเป็นเป้าได้ไหม
ได้
แล้วครูหมูจะให้ใครมาหาตา
ยานี
ยานี้มันดุนะ โอ้ยถ้ามันกัดตาทำไงอะ
<laughs> เดี๋ยว
ร่าเลย pet Talk มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะวันนี้นะคะเป็นตอนที่ตาตื่นเต้นมากอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าหลังจากที่ตอนที่แล้วใครที่ไม่ได้ดูกลับไปดูนะคะตอนที่แล้วเนี่ยเราพาสุนัขกู้ภัยมาสำรวจสถานที่ใหม่พร้อมกับ handler หรือเจ้าของหรือคนสอนของเขานั่นนะคะมันเป็นการสำรวจสถานที่ค่ะซึ่งถือว่าเป็น lesson 1 บทเรียนที่1นะคะสุนัขกู้ภัยเวลาจะไปทำงานเนี่ยก็ต้องสำรวจสถานที่ก่อนเป็นการฝึกค่ะแต่เวลาเขาไปทำงานจริงๆเนี่ยไม่มีโอกาสสำรวจใช่ไหมครูหมู ไม่มีโอกาสนะคะและวันนี้เป็น lesson 2 ค่ะสำหรับ Pet Talk ของเรานะคะเราก็จะทำงานจริงๆคือสุนัขของเราเนี่ยจะต้องไปที่เป้าหมายเป้าหมายของสุนัขคือ
ผู้ประสบภัย
คนเป้าหมายสุนัขคือคนผู้ประสบภัยเพราะเราเป็นสุนัขกู้ภัยผู้ประสบภัยคือคนค่ะที่อาจจะหลงป่าอาจจะติดอยู่ใต้โคลนถล่มอาจอยู่ใต้ตึกที่ไฟไหม้หรือว่าแผ่นดินถล่มแผ่นดินไหวเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องหาคน
ครับ ผู้ประสบภัย
เขาจะต้องไปในที่ที่เขาไม่เคยไปและต้องหาคนให้เจอวันนี้ใครที่จะมารับภารกิจนี้ก่อนคะคุณหมูใคร
บรูโน่
บรูโน่บรูโน่อย่ามองอย่างนั้นสิบรูโน่บรูโน่อย่ามองฉันอย่างนั้นสิ
กับคุณโลดนะครับ คู่กับคุณ ครับ
ฉันกลัวเธอนะบรูโน่จะมารับภารกิจ
ครับ
ค้นหาเป้าหมายคือมนุษย์ เขาต้องช่วยมนุษย์เขาเป็นหมาที่ฝึกมาเพื่อช่วยมนุษย์วันนี้มนุษย์อยู่ไหนเรายังไม่รู้เพราะว่าเขาไปแอบซ่อนอยู่ใช่ไหม
ครับ คือ ก่อนที่เขาจะทำงานผมก็ต้องบอกเขาผู้บังคับสุนัขหัวหน้าชุดนะก็จะบอกว่าในพื้นที่นี้มีไซส์ขนาดเท่าไหร่ และตกลง มันมีผู้ประสบภัยตรงนี้อยู่จริงๆนะไม่ใช่ว่า ผมได้ข่าวว่ามีแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะมีหรือไม่มันก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมต้องการให้คุณช่วยค้นหาผมไม่มั่นใจว่าเขาจะอยู่หรือไม่นะครับก็ให้สุนัขค้นหาแต่ว่าเนื่องจากพื้นที่อันตรายนะครับคุณอย่าเดินเข้าไปใกล้ คุณพยายามหลีกเลี่ยงอย่าเข้าไปในพื้นที่อยู่ได้ไม่เกินแค่หลุมนี่ นะครับถ้าจำเป็นถึงจะนั่นได้
คือแสดงว่าตรงนี้เป็นพื้นที่อันตรายสำหรับมนุษย์นะคะครูฝึกเนี่ยจะต้องอยู่ในบริเวณนี้แต่เราจะปล่อยสุนัขกู้ภัยของเราที่ได้รับการฝึกมาแล้วไปใช่ไหม
ให้ไปทำงาน
เรามั่นใจเขาไหมครู
มั่นใจครับ
มั่นใจฝึกมาตัวนี้ฝึกมานานยังคะ
ครับ ตอนนี้ฝึกมา1 ปีกับ 6 เดือนครับ
1 ปี 6 เดือนโอ้โหขนาด1 ปี 6 เดือนนี่ยังไม่เก่งพอนะยังต้องฝึกอยู่ค่ะอ่ะตอนนี้ครูจะทำยังไงคะ
อันดับแรกผมจะขอเช็คลมก่อนว่าทิศทางลมไปทางไหน
โอ้เช็คลมเหรอเฮ้
ใช่ครับเพราะว่า
ใช่
ยนี่อันนี้ทำจริงๆหรือว่าทำเล่นๆเนี่ย
จริงจริงจริง
จริงๆครับ
ทำ
จริง
เพราะว่า
จริงๆเช็คลม
สุนัขเขาใช้จมูกเราจะเช็คว่าเราจะปล่อยสุนัขทางทิศทางไหนครับ
นี่เหรอนี่เหรอนี่คือการเช็คลมค่ะเอาแป้งเด็กค่ะมาโปรยค่ะยังไงยังไง
อ่ะดูนะ ดูนะ
อ๋อนี่โปรยแป้งนะนี่โปรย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 ให้กล้องเห็นนี่แป้งฝุ่นนะเพื่อจะได้ดูว่าลมไปทางไหนตอนนี้ลมไปทางนี้ใช่ไหม
ครับ
ลมไปทางนี้
ส่วนใหญ่นะฮะส่วนใหญ่ก็คือลมเนี่ยตรงนี้มันเป็นที่ปิด ลมมันอาจจะหมุนเวียนได้ พัดไปพัดมานะครับมันไม่ได้ไปทางทิศเดียวแต่ว่าส่วนใหญ่ที่มาตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่า ลมส่วนใหญ่จะมาทิศนี้นั่นก็คือในพื้นที่เป้าหมายเนี่ยเขาทำงานได้ง่าย นะครับเพราะว่าเหยื่ออยู่ทางทิศนี้ นะครับเดี๋ยวช่วยบอกช่างกล้องว่าให้เดินไปนะเมื่อ
อ๋อ ค่ะ
โอเค
สุนัขเข้าไปถึงเนี่ย
จูเริ่มสตาร์ท
โอเค
ตอนนี้ โอเคอันนี้
โอเค
เป้าหมายเนี่ย
โอเค
ครูฝึกนะบอกแล้วว่าหมาจะไปแล้วนะเราทดสอบทิศทางลมแล้วเรียบร้อยตอนนี้บรูโน่นะคะปล่อยบรูโน่แล้วค่ะปล่อยบรูโน่แล้วนะคะอันนี้คุณหมูทำไมเขาถึงวิ่งวนอย่างเงี้ยวิ่งวนไปทางซ้ายทีขวาที
เขาเรียกว่า
เขาเรียกว่า
ใช้ nose work ไง
ใช้ nose work ใช้จมูก
ใช้จมูก
เขากำลังใช้จมูกอยู่นะ
เขากำลังทำงานอยู่เขาก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหมฮะ
เขาไม่รู้อันนี้หมาไม่รู้นะหมาไม่รู้จริงๆเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเป้าหมายเราเนี่ยไปซ่อนอยู่ตรงไหนเราไม่รู้หมาเนี่ยเขาวิ่งวนๆอยู่ใช่ป่ะเขารู้ได้ยังไงว่าเป้าหมายคืออะไรคะคุณหมูเราบีบเขายังไงหมา
เขาก็
เราบีบหมายังไง
คือ memory เขาอย่างเดียวว่าถ้าคุณได้กลิ่นคนล่ะวิ่งเข้าไปนั่นคือเป้า
อ๋อเพราะเราฝึกเขามาว่า
เป็นอย่างเช่นนั้น
งานของเขาคือการหาคน
ถ้าใช่ถ้าเรา memory เขาว่า
ค่ะ
วัตถุระเบิด
อ๋อ
เขาก็จะวิ่งเข้าไปหาวัตถุระเบิดเขาจะหาแต่กลิ่นที่เขาเคยฝึกมา
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเป็นยาเสพติด
อ๋อ
เรา memory ว่าเป็นยาเสพติด
อ๋อ
เขาก็จะวิ่งไปหา เป้าหมายที่เป็นกลิ่นที่เป็นยาเสพติด
อ๋อ
ก็อยู่ที่การ memory
นี่คือตัวเนี้ยบรูโน่เนี่ยเป็นสุนัขของครูหมูใช้เวลาหนึ่ง
ไม่ใช่ของคุณโลดเขา
อ๋อของครูโรจน์นะคะสมาชิกหนึ่งเนี่ยครูโรจน์เนี่ยใช้เวลา1
สมาชิกครับ
ปี 6 เดือนนะในการใส่ memory ให้เขาว่าการทำงานของเขาคือการค้นหาคนถูกปะ ใช่ไหมต้องใช้เวลาขนาดนั้นอ่ะ
ครับครับ คนเท่านั้นนะคนแล้วก็
คน
มันมีคนเป็นกับศพ
อ๋อเหรอเขาหมาเขาแยกได้ด้วยเหรอคนเป็นกับศพอ่ะ
ใช่ไหมฮะ ก็แหมกลิ่นคนเป็นกับคนศพมันคนละเรื่องกันเลย
อ๋อ
และกลิ่นศพ คนกับ สุนัขหมาเน่านะควายเน่าไก่หนูเน่า
ค่ะ
ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราต้องใช้กลิ่น
มันต้องฝึก
ศพ คนเท่านั้นเองนี่คือความยาก
ความยากคือตอนฝึกเขาด้วยใช่ไหมต้องเอากลิ่นศพคนมาให้เขาดมด้วยใช่ไหม
ใช่ เราต้อง memory เฉพาะกลิ่นศพคน
ตอนนี้เขาหาเจอยังเนี่ยยังนะเขายังวนๆอยู่นะ
จะเห็นว่าสุนัขใหม่ใช้เวลานานนะฮะเขาขาดประสบการณ์ในการวิ่ง
คือนี่ ขนาดฝึกมา1 ปี 6 เดือนนะครูหมูยังบอกว่าเป็นสุนัขใหม่เพราะฉะนั้นการฝึกสุนัขกู้ภัยเนี่ยมันใช้ทรัพยากรมากทีเดียวนะ
ครับ
ใช้เวลาคนนะก็ต้องฝึกพร้อมกับคนเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่ตาเพิ่งเห็นนะว่าเวลาเราชื่นชมกับความสำเร็จเนี่ยเราไม่รู้ว่าก่อนจะมาถึงความสำเร็จเนี่ย
คนทั้งนั้นเลย
คนทั้งนั้นเวลาทั้งนั้นเงินทองทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ใช่
นี่บรูโน่เป็นสุนัขใหม่ฝึกมา1 ปี 6 เดือนตอนนี้กำลังไปหาคนอยู่ค่ะคนคือเป้าหมายที่เขาต้องช่วยเหลือไปนะเขาใกล้ใกล้ใกล้แล้วยังเนี่ย
เขาได้ เขาเห่าเขาบอก
ไปดู อ๋อเขาเห่าแปลว่าอะไร
เขาเจอเป้าแล้วเขาเจอเป้าแล้ว
เขาเจอเป้าแล้วคือเขาเจอแล้วใช่ไหมโอ้ยเราไปดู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 
ไปดูครับไปเลยไปเลย
เฮ้ยตื่นเต้นวันนี้เราต้องหมดพลังแน่เลย <laughs> เฮ้ยแต่เขาเจอแล้วใช่ไหมคือเขาเจอแล้วเขาเห่าค่ะเขาเห่าอยู่ไหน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 บรูโน่
เพราะเดี๋ยวดูสุนัขที่เป็นแล้วนะฮะเราจะเห็นว่า
ค่ะค่ะ
เจ้าของก็ต้องตามไป
Yeah, good boy.
ช่วยประคองเขา
Good boy.
เพื่อให้หาเป้าหมายเจอนะ
โอเค
ไป
อ๋อไปเลยไปเลย นี่เราไม่รู้เลยนะว่าเขาเจอแล้วเนี่ยอยู่ตรงไหนไม่มีใครรู้เลยนะ อยู่ตรงไหนเขาเจอแล้วโอ้โห อันนี้เป็นสิ่งแวดล้อมใหม่ๆของเขา
ครับแล้วก็เป้าใหม่ก็จะเห็นว่าเป้าเนี่ยนะถ้าเราเขาเอาคนเดิมบ่อยๆเข้า
อ๋อ ค่ะ
เขาก็นึกว่าเฉพาะคนนี้ถ้าเผื่อฝรั่งมาหรือว่าแขกมาถึงเป็นเป้าแล้วบางทีมันงงเหมือนกันนะสุนัขใหม่นะ
เอาให้ตาเป็นเป้าได้ไหม
ได้
ตาเป็นเป้าได้ไหม
ได้
แล้วครูหมูจะให้ใครมาหาตา
ยานี
ยานี้มันดุนะโอ้ยถ้ามันกัดตาทำไงอะ
<laughs> เดี๋ยวเอาที่ง่ายๆเอาที่ตัวง่ายๆ
เอาใคร
เดี๋ยวเอาของหมาซูก็ได้
เอาคุณหมาคุณซูเอาที่เก่งๆหน่อยได้ไหมจะได้เร็ว
ใช่ใช่
<laughs>
เดี๋ยวดู
เอาเซียร่าได้ไหมจะได้เร็ว
ตัวต่อไปเอา
เอาใคร
หมาผมแล้วก็
หาใคร
อ่า
So we do another rookie? Yanni.
ยานี
ยานี่
Okay, so
โอเค
โอเคอ่ะหาตาก็ได้เขาคงไม่กัดตามักเราอยู่ได้เราไม่กลัว อ๋อ อ๋อนี่นะคะตาจะอุทิศตัวเป็นเป้าให้ยานี
แล้วเดี๋ยวอีกคนนึงไปอยู่ที่ start point
ตามหาตาให้เจอ แต่ว่าเขาเนี่ยจะเอานี่ค่ะพรางค่ะนี่จะมีอุปกรณ์พรางรอบรถค่ะให้ไม่เห็นคนหมาเนี่ยจะต้องใช้จมูกอย่างเดียวค่ะโอ้ทำไมเราจะต้องทำงานหนักเดี๋ยวใส่แว่นตาพรางเผื่อหมาไม่เห็นเรา
นะอีกชุดหนึ่ง
นี่โอ้ ต้ายังอยู่ในสนามฝึกลับนะคะ คุณดำน้อยค่ะ วันนี้เนี่ยต้องมาถ่ายรายการ Pet Talk นะคะ รายการ Pet Talk ซึ่งเป็นรายการที่ต้าทำเป็นรายการเล็กๆของต้านะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ต้าสนใจคือเรื่องของหมา วันนี้เนี่ยเรามาดูวิธีการฝึกสุนัขกู้ภัยจำได้ไหมคะว่าเซียร่าซาฮาราที่เป็นฮีโร่ของไทยไปกู้ภัยแผ่นดินไหวที่ตุรกีกลับมา แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีสุนัขกู้ภัยที่รับการฝึกอยู่อีกเยอะหลายตัวเลย มีทั้งกำลังฝึกมีทั้งฝึกมานาน และเป้าหมายของสุนัขกู้ภัยคือคน คือมนุษย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยตากำลังอยู่ในสถานที่ที่สุนัขกู้ภัยเนี่ยกำลังจะต้องมาค้นหา เราก็มาซ่อนอยู่ในที่แห่งนี้ค่ะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆนะนี่เดี๋ยวรอบๆที่นี่เป็นแบบนี้ค่ะ อยู่ในรถเก่าๆคันหนึ่งนะคะที่เป็น สนามลับนะคะ ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นที่ไหนนะคะ แต่ว่านี่ค่ะ สภาพค่ะสภาพนี่สภาพนะ สภาพเป็นแบบนี้ นี่สภาพเป็นแบบนี้นี่ดูหลังคาซะก่อนนี่ของจริงอ่ะของจริงนะคะ ของจริงนะคะ นี่เรานะคะ อุทิศตัวเป็นเป้าหมายเพื่อจะให้สุนัขกู้ภัยมาหา สุนัขกู้ภัยที่จะต้องมาหาต้าตอนนี้นะคะ คือยานีเดี๋ยวต้ากลับรถกลับกล้องก่อน มันกำลังจะเจอต้าหรือเปล่า ฮะมันเจอยังฮะอันนี้นะคะ โอเคนะเราต้องเงียบก่อนนะเราต้องทำเสียงเงียบๆเรียก เราต้องเงียบๆเราทำเสียงดังไม่ได้นะ เงียบๆก่อนนะเงียบๆอ่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะดูต่อไปนะ เราจะต้องเงียบอะเพราะว่าตอนนี้เราเป็นมนุษย์เป้าหมายเราหลงป่าอยู่2 อาทิตย์แล้วเราไม่มีแรงแล้ว เราเหนื่อยมากเราไม่ได้กินข้าวมา2 อาทิตย์แล้วเราหลงป่าตอนนี้เราหวังว่าสุนัขกู้ภัยมันจะมาช่วยเรามันจะมาค้นหาเราได้ตอนนี้เราต้องเงียบก่อนนะ เขา มาแล้วมาใกล้แล้ว มาใกล้แล้วมาใกล้แล้ว เขากำลังหาเป้าหมายอย่างเดียว กำลังหาเป้าหมาย เป้าหมายตื่นเต้นมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน ขอ เขาได้กินแต่นั้น เขาวนเวียนอยู่ตรงนี้ เขาเจอตาแล้วเขาเจอตาแล้วยานีเจอตาแล้วเขาเห่านี่เราส่งเสียงได้ยัง เขาเจอเราแล้วยานี ยานีเป็นไงคุณหมูเก่งมากเก่งมากขอดูหน้ายานีหน่อยขอดูหน้ายานีหน่อยยานี ไม่เห็นไม่เห็นอ่ะคุณไปถ่ายใกล้ๆถ่ายให้เห็นหน้า
พบแล้ว
พบแล้วพบมนุษย์แลู้วนี่
พบ ผ้ ประสบภัย 2 ราย
ผู้ประสบภัยสองราย
นะครับผู้หญิง 1ผู้ชาย1นะครับมีสติไม่มีบาดแผล นะครับก็พร้อมที่จะลำเลียงกลับได้ ของเล่น
นี่ไงยานีเก่งมาก
เร็วๆนะเร็ว
นี่คือให้อะไรให้รางวัลเขาใช่ไหม
ให้รางวัลเขา
ให้รางวัลเขาทำงานเสร็จ
นะครับ หน้าที่ผมก็คือดูว่า จริงหรือเปล่าที่เขาเห่านะฮะผู้ประสบภัย เป็นใครมีอาการยังไงนะครับถ้าเผื่อเขาได้รับบาดแผลหรือว่ามีอะไรเนี่ยก็ต้องแจ้งไปทางหน่วยแพทย์ให้เตรียมตัว
ค่ะ
เข้ามาช่วยหรือถ้าในกรณีนี้
อ๋อ
มีอะไรกดทับอยู่ก็จะต้องใช้ทีมที่จะไปรื้อถอนออก
อ๋อ
นะครับก็เราก็จะสั่งผู้บังคับสุนัขก็จะสั่งว่า
ค่ะ
พบผู้ประสบภัยแล้วพูดรู้เรื่องไหมมีสติไหม
ค่ะ
เขาเป็นไงนะครับ
อ๋อ
ยังมีหรือเสียชีวิตแล้วนะครับแล้วก็ต้องการความช่วยเหลืออะไร
ค่ะ อ๋อค่ะคุณหมูคะถ้าสงสัยแบบนี้ค่ะว่าตอนนี้เราอยู่ในรถกับผู้ประสบภัยสองคนนะ แต่ว่ายานีพอเขาเจอเนี่ยเขาก็จะแบบตะกุยอยู่นอกรถแล้วเขาเห่าเมื่อกี้นะมีโอกาสไหมว่าเขาจะกระโดดเข้ามาหาคนที่อยู่ในรถแบบนี้คะ อ๋อ อ๋อ
มีแต่ว่าถึงแม้ว่าเขาจะกระโดดก็เขาก็จะไม่เข้าไปฟัดนะเพราะเราไม่ได้ฝึกมาให้ฟัด แต่เขาอาจจะสงสัยมากเขาอาจจะกระโดดเลยว่ามันใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราฝึกให้เขาฟัดมันก็จะฟัดแต่ว่าเรา memory เขา นะครับเรา memory เขาว่าให้คุณแค่เข้าไปดู ว่า เป็นผู้ประสบภัยหรือเปล่าแล้วก็เผา
ตอนนี้เรามาสรุปกันค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีสุนัขกู้ภัย2ตัวที่ฝึกค้นหาเป้าหมายคือมนุษย์ผู้รอดชีวิตหรืออาจจะเป็นมนุษย์ที่เสียชีวิตไปแล้วสุนัขเขาก็ต้องหาให้เจอว่าศพอยู่ที่ไหนใช่ไหมเพื่อที่จะได้ทำการย้ายร่างออกจากพื้นที่ประสบภัยแต่วันนี้เนี่ยสุนัขกู้ภัย2ตัวของเราคือบรูโน่และยานีทำภารกิจถือว่าสำเร็จไหมคะ สำเร็จคือสามารถที่จะปล่อยเข้าไปแล้วก็วิ่งไปหามนุษย์ได้2ตัวเนี่ยเป็นหมาที่เพิ่งฝึกได้ประมาณปีครึ่งเนาะทั้งบรูโน่และยานีเขาใช้เวลาค้นหาประมาณสัก 3-4 นาทีเองเนาะใช่ไหมคะถือว่าประเมินผลยังไงคุณหมู
ตอนนี้ก็ถือว่า คือเราเขาเป็นหมาใหม่ใช่ไหมครับทีนี้ทักษะเนี่ยมัน
อืม
อาจจะน้อยกว่า ก็อาจจะใช้เวลานาน
ค่ะ
ถ้าสุนัขที่มีทักษะสูงเนี่ยมันก็จะใช้เวลาประมาณไม่เกิน2 นาที
อ๋อไม่เกิน2 นาทีเอง
ครับอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ถ้าทิศทางของลมเป็นแบบนี้
ค่ะ
นะอาจจะใช้เวลาประมาณ2 นาที
อ๋อ
นี่เป็นสถานที่ใหม่คนใหม่แล้วก็มีกล้องมีอะไรอยู่ต่างๆที่ผมบอกว่าถ้าเผื่อคุณนั่งอยู่เนี่ยเขาก็นึกว่าเป็นผู้ประสบภัยก็จะวิ่งไปหาตากล้องใช่
คือเมื่อกี้ตากล้องของเรานั่งถ่ายอยากให้เห็นหมาชัดๆแต่ปรากฏว่าครูหมูบอกว่าไม่ได้เพราะถ้าเรานั่งเนี่ยหมาจะนึกว่าเราเป็นผู้ประสบภัย
ตากล้องที่นั่งอยู่
อ๋อเราต้องอยู่ห่างๆลืมไปอันนี้นะคะคือพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยครูหมูเมื่อกี้เราวัดได้ประมาณเท่าไหร่นะ
6,000 ถึง 7,000 ตารางเมตร
7,000 ตารางเมตรพื้นที่เนี่ยแล้วก็เป็นพื้นที่ใหม่ซึ่งเราถือว่าเขาเป็นสุนัขฝึกใหม่แต่ก็ทำได้ดีแต่ถ้าเป็นหมาที่แบบว่าฝึกมานานและอย่างเซียร่าและซาฮาร่าเนี่ยอาจจะใช้เวลาเร็วกว่านี้ด้วย
ครับก็อยู่ที่พื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้เขายืนอยู่ตรงนี้ไม่ให้เขาเดินเข้าไปนะครับแล้วส่งให้สุนัขไปทำ
ค่ะ ค่ะ
ให้ไปทำงานในพื้นที่เป้าหมายเนี่ย โดยไม่ให้เขาเดินเข้าไป นะครับ
อันนั้นคือสุนัขใหม่หรือว่าสุนัขที่ฝึกมานานแล้วคะ อ๋อจะสุนัขเก่งคือเซียร่าซาฮาร่านี่แหละ เดี๋ยวเซียร่าซาฮาร่าฮีโร่ของเราจะมาฝึกให้เราดูว่าหมาที่ผ่านการฝึกได้ใบรับรองมาจากทั่วโลกนั้นเก่งขนาดไหนแต่วันนี้หมดก่อนค่ะ เทปวันนี้หมดก่อนนะคะคุณผู้ชมอยากติดตามใช่ไหมคะว่าเซียร่าซาฮาร่าฮีโร่กู้ภัยของเรานั้นเวลาฝึกกับเวลาทำงานจริงๆนั้นเก่งขนาดไหนเขาต้องฝึกกันยังไง สัปดาห์หน้าค่ะ Pet Talk จะต้องมาพบกันเวลานี้ช่องนี้นะคะกด Subscribe กดติดตามเราไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาพบกับเซียร่าและซาฮาร่าเซียร่าเลยเซียร่าเลยนั่นไงเซียร่าเลย
ร่าเลยนั่นไง
ทำไมเขาถึงมากัดต้าล่ะคะ
คุณยกไม้ยกมือ
อ๋อ ไม่เป็นไร เข้าว่ะไม่รู้กางเกงขาด
คุณยกไม้ยกมือเขานึกว่าจะทำร้ายผมเลย
นี่ตาโดนหมากัดแล้วนี่โดนหมากัดจริงๆไม่เป็นไรไม่เข้าไม่เข้านี่ไงคนรักหมาก็เข้าใจหมา <laughs>